Gold spot ปิดสัปดาห์บวก $150 ทำสถิติสูงสุดก่อนเช้านี้จะพักตัวแรงลงแตะ 2,660 ดอลลาร์ ส่วนทองไทยขยับผันผวนก่อนหลุด 44,000 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เปิดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ 25 พฤศจิกายนนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
มาดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไทยในวันแรกของสัปดาห์นี้นะครับ เคลื่อนไหวผันผวนแต่เช้าเลยนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป 250 บาทนะครับ จากนั้นอีกระยะเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมง มีการขยับราคาขึ้นลงอีกถึง 11 ครั้งเลยนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 11 นาฬิกาอยู่ที่ 43,800 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 43,700 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 44,300 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 42,917 บาท 96 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 34.57 บาทต่อดอลลาร์โดยผู้เซ็งเขียนมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวขึ้นทะลุ 44,000 บาทได้อีกครั้ง ทั้งนี้สัญญาณเทคนิคของราคาทองคำยังมีแนวโน้มปรับขึ้นนะครับ หลังจากที่สามารถยืนเหนือเส้น SMA 20 ได้ ทำให้ราคาทองคำแท่งมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยแรงขึ้นมาแรงมากแล้วนะครับ อาจจะมีแรงขายออกมาบ้าง นักลงทุนที่เข้าซื้อไว้ก็สามารถได้ profit run ได้ต่อนะครับ แล้วก็ไปรอขายทางบริเวณ 44,550 บาท โดยผู้เสี่ยงให้แนวต้านที่ 44,300 แล้วก็ 44,500 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 43,900 แล้วก็ 43,700 บาท ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมากลับมาเคลื่อนไหวแดนบวกตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ก่อนจะมาปิดบวกมากถึง 150 ดอลลาร์หรือประมาณ 5.9% ถือเป็นสถิติการปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์มากที่สุดเลยนะครับ โดยราคาขึ้นมาแต่จุดสูงสุดที่ 2,716 ดอลลาร์ก่อนลงมาปิดตลาดที่ 2,716 ดอลลาร์ ก่อนที่ช่วงเช้านี้ราคาได้พักตัวแรงแล้วนะครับ ลงมาทดสอบ 2,665 ดอลลาร์นะครับ ต้องมาดูว่าราคาจะพักตัวได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทั้งนี้ที่ผ่านมาราคาทองคำได้แรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนื่องจากสถานการณ์สงครามรัสเซียและก็ยูเครนที่มีการยิงขีปนาวุธตอบโต้กันนะครับ โดยรัสเซียเตือนว่าอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ทำให้นักลงทุนมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ว่าจะรุนแรงบานปลายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์รัสเซียยูเครนใกล้ชิดนะครับ ซึ่งรัสเซียได้ออกมาขู่แล้วว่าจะไม่ใช่ยิงเฉพาะยูเครนเท่านั้นครับ รวมถึงประเทศที่ให้การสนับสนุนยูเครนด้วยนะครับ ส่วนประเด็นเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์นี้ต้องติดตามนะครับ วันอังคาร
26 พฤศจิกายนจะมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board นะครับช่วงดึกก็จะมีรายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าการประชุม FOMC เมื่อวันที่ 6 ถึง 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเราจะเห็นรายละเอียดของการประชุมเพิ่มมากขึ้นนะครับขณะที่วันพุธ 27 พฤศจิกายนจะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีการใช้จ่ายผู้การผู้สุคนหรือว่าดัชนี PCE เดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ไตรมาส 3 ปี 2567 ประมาณการครั้งที่ 2 นะครับส่วนท้ายสัปดาห์จะเป็นวันหยุดยาวนะครับพฤหัส 28 พฤศจิกายนนะครับตลาดการเงินแล้วก็หน่วยงานราชการของสหรัฐจะปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้าหรือว่า Thanksgiving Day นะครับมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold บอกว่าเมื่อเช้าวันนี้มีการเปิด gap กระโดดลงเล็กน้อยนะครับจาก 2,715 ไป 2,713 ดอลลาร์ก่อนจะมาปิด gap แบบเกินไปจนไปถึงแนวเด้งรับสำคัญที่ 2,692 ถึง 2,686 ดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นแนวฐานแรกของรายสัปดาห์เพื่อพิจารณาความสามารถในการยืนและก็ rebound ต่อเนื่องนะครับก่อนที่ราคาจะดีดตัวรวดเร็วมาแตะ 2,720 ดอลลาร์ก่อนแล้วก็จะพักตัวลงมาอีกครั้งนึงนะครับแม้ว่าภาพรวมสัญญาณเทคนิคจะดูดีและก็ภาพปิดรายสัปดาห์ยังมีการปรับตัวขึ้นต่อนะครับแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำถูกเปลี่ยนเทรนจากเทรนขาลงเป็นขาขึ้นด้วยปัจจัยข่าวรุนแรงในสถานการณ์รัสเซียยูเครนที่ยกระดับความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นหากเทรนจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็ต้องมาจากปัจจัยข่าวนะครับแต่ว่าเทคนิคก็ยังคงเดิมนะครับดังนั้นนักลงทุนควรต้องติดตามสถานการณ์ข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ใช้แนว stop loss ทางเทคนิคเป็นจุดสังเกตของการเปลี่ยนเกมของตลาดนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ากลยุทธ์นี้เหมาะสำหรับคนที่สามารถติดตามข่าวได้ใกล้ชิดแล้วก็เคร่งครัดในการ stop loss เท่านั้นนะครับแนวรับที่ดีมาแล้วเมื่อเช้านะครับ 2,692 ถึง 2,680 ดอลลาร์หากราคาจะย้อนลงอีกก็ควรไม่เกิน 2,702 ดอลลาร์นะครับแล้วก็เผื่อถัวเฉลี่ยที่ 2,674 ดอลลาร์นะครับมีจุด SL ที่ 2,668 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,721 2,739 แล้วก็ 2,749 ดอลลาร์ขณะที่อินเตอร์โกมองว่าเช้านี้ราคา gold spot พักฐานลงมาหลุดต่ำกว่า 2,700 ดอลลาร์แล้วก็เงินบาทแข็งค่ามาที่ 33.40 บาททำให้ราคาทองคำไทยปรับตัวหลุด 44,000 บาทอีกครั้งนึงนะครับถือเป็นการพักฐานแต่ยังมีโอกาสดีกลับขึ้นมาต่อตามแนวโน้มขาขึ้นนะครับโดยราคาทองคำในช่วงนี้ได้มาสูงจากประเด็นข่าวสงครามรัสเซียยูเครนนะครับเมื่อวันศุกร์ทางปูตินได้ออกมาขู่ว่าจะยิงขีปนาวุธตอบโต้ประเทศที่ส่งอาวุธให้ยูเครนด้วยนะครับไม่ใช่จะยิงตอบโต้กับยูเครนเท่านั้นนะครับส่งผลให้นักลงทุนแห่กลับเข้ามาซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมาดูแนวโน้มเชิงเทคนิคกราฟทองรายชั่วโมงดีขึ้นมาชนแนวต้านกรอบ uptrend แล้วก็พักฐานลงมาแล้วนะครับแต่ยังไม่หลุดกรอบ uptrend นะครับแนะนำรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาย่อลงมาที่แนวรับ 2,680 ดอลลาร์หรือว่า 43,800 บาทแล้วก็ขายทำกำไรที่ได้ที่แนวต้าน 2,470 ดอลลาร์หรือว่า 2,200 บาทนะครับด้านออซินมองทางเทคนิคว่าราคาทองคำสามารถเบรกเหนือแนวต้านสำคัญ 2,710 ดอลลาร์มีเป้าหมายถัดไปแถว 2,725 ถึง 2,750 ดอลลาร์แต่ต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับหลังเกิดสัญญา overbought ใน time frame 4 ชั่วโมงในสัญญาณ RSI นะครับทำให้ราคาทองคำมีโอกาสจะย่อตัวสั่นลงมาได้โดยทางออสเตรเลียประเมินแนวรับที่ 2,693 ถึง 2,663 ดอลลาร์นะครับแนะนำหาจังหวะขายตามแนวต้าน 2,725 แล้วก็ 2,717 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่ XD ก็มองว่าราคาทองคำพุ่งขึ้นมาเกือบ200 ดอลลาร์ภายใน 10 วันนะครับได้แรงหนุนมาจากการยกระดับความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับแต่เช้านี้ราคาทองคำย่อตัวลงเพราะไม่มีการยิงจรวดตอบโต้กันนะครับแต่ได้ข่าวว่ามีฝรั่งเศสจะหนุนส่งจรวดให้ยูเครนนะครับวันนี้ต้องรอสถานการณ์ตอบโต้จากทั้งสองฝ่ายต่อไปนะครับในกราฟทางเทคนิคยังดูยากในช่วงข่าวสงครามนะครับแต่ชี้ชัดว่าราคาทองคำได้ขึ้นมาโซนสูงมากสามารถโดนเทขายทำกำไรตลอดทุกเวลานะครับจึงต้องระมัดระวังในการเทรดทุกไม้ต้องมีวินัยแล้วก็มีการวางแผนที่ดีนะครับโดยเฉพาะหากราคายืน 2,700 ดอลลาร์ไม่ได้ก็อาจจะลงไปนะครับแล้วก็หากหลุด 2,675 ดอลลาร์ก็จะเข้าโหมดพักฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง SD Gold แนะนำว่าทั้งราคาทอง spot แล้วก็ราคาทองคำไทยยังเป็นขาขึ้นนะครับแต่การเทขายทางเราจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับกลยุทธ์ก็คือต้องเทรดไวทั้ง2ฝั่งเลยนะครับมันคือทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายแล้วก็ปรับให้สมดุลนะครับเพราะว่าราคาทองคำลงมาจ่อโซนเทขายหรือว่าแนวต้านสำคัญที่ 2,725 ถึง 2,750 ดอลลาร์หรือว่า 44,500 บาทนะครับเว้นแต่ว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะขยายวงกว้างนะครับราคาทองคำอาจไปทำ new high ได้นะครับ SC Gold ให้แนวรับที่ 2,700 แล้วก็ 2,675 ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 2,730 แล้วก็ 2,750 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่โกลาอยู่มาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเป็นการเคลื่อนไหวของราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงเช้าวันนี้รวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับช่วงนี้ราคาทองคำค่อนข้างจะเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงเลยนะครับต้องเกาะติดสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนใกล้ชิดเลยนะครับราคาทองคำเหวี่ยงแรงระดับ 50-70 ดอลลาร์ได้เลยนะครับต้องรอดูสถานการณ์ให้ดีๆนะครับก่อนมีการวางแผนการลงทุนแล้วก็เข้าซื้อขายต่อไปนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมจากทางนักวิเคราะห์หรือว่าผู้บริหารของทางบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับต้องมาดูว่าวันนี้จะมีใครเข้ามาคุยกับทางโกลาบ้างนะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอควรฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ